การออกเสียงพยัญชนะไทย
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้เรามาเรียนเรื่องพยัญชนะไทย แต่จะมีหลักการอ่านออกเสียงอย่างไร เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมกัน
กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ชอชิงอ่านว่าฉอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอเชออ่านว่าชอ ยอหญิงอ่านว่ายอ ดอชฎาอ่านว่าดอ ตอบันตักอ่านว่าตอ ทอฐานอ่านว่าถอ ทอมันโทอ่านว่าทอ ตอพุทเท่าอ่านว่าตอ นอเนนอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ทอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทองอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปลอปลาอ่านว่าปอ พอพึ่งอ่านว่าผอ ฟอฟ้าอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤาษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ ลอจุฬาอ่านว่าลอ ออ่างอ่านว่าอ หอนกฮูกอ่านว่าหอ
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว วันนี้คุณครูก็ขอลากันไปก่อน แล้วเด็กๆอย่าลืมหัดอ่านท่องจำและทำใบงานกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ